Stick War ตอนที่สองนะครับ Stick War ตอนที่สอง หนังสือดูคนยักษ์ดูท้าคนยักษ์แม่ง ไอ้เกียดฟังแม่งพูดว่ะ ไอ้เกียดฟังแม่งแม่งพูดไว้พวกนี้ ดูดูเบียร์ต้นแม่งป้องกัน ดูแม่งเดินดูแม่งเดินดูดูดูทหารแม่งแม่งเดินเต็มเลยเนี่ย ทหารแม่งแม่งแม่งเดินเต็มเลยดูแม่งเดินดูนักดาบดูเบียร์ต้นแม่งอยู่ข้างหลัง ดูดูดูเอียงจอดูเอียงจอ ดูแม่งเดินมาดิถีบแม่งดิ นี่ป้องกัน ถ้าใครเข้ามาน่าจะเอาหอกแทงแม่งให้ตายนี่เอารถป้องกันถ้าใครเข้ามานะก็จะเอาหอกแทงแม่งเลยจะเวทมาคัสเซอร์ซีดอนแม่งก็มา อาร์ติซอนอาร์ติสไม่ได้นี่อาร์ติดอนแม่งก็มานี่หัวหน้าเบียร์ตอนที่เก่งที่เก่งที่สุด หัวหน้าเบียร์ตอนอยู่ข้างหน้าปกป้องลูกน้องนี่มันมาแล้วไอ้ฝ่ายร้ายโหมีแมวอีกแล้ว Stick War ทูตอนที่สองนะ นี่ดูแม่งวิ่ง Stick War ตอนที่สองนะ ดูแม่งวิ่งเรียบร้อยดิ นี่สู้แล้วนี่สู้แล้วนี่ไอ้นักดาบนี่มันใส่หมวกด้วยมันใส่หมวกอะไรวะมันใส่หมวกเหล็กเหรอนี่นี่ล้มดินี่แทงตายดูแม่งเด่นนี่เอาหอกแทงนี่เอาหอกแทงล่วงดิแมวดูจอบเวทแม่งเสกคาถาเออ <laughs> เป็นไฟเลย ดูจอบเวทพูดนะ นี่เอาหอกแทงตาย เอาหอกแทงตายดูแมวกระเด็นดูดูมันยับจะเบนดูแม่งเสกคาถาดูจอบเวทแม่งพูด ไม่เรียบร้อยดิเป็นไฟ <laughs> นี่ดูแม่งยิงคัสเซอร์ซีดอนแม่งยิงพูดใหม่นะ พูดใหม่นะจอบเวทอะนี่นี่ นี่นี่หัวหน้าสเปียตันเอาหอกแทงแม่งตาย <laughs> ดูดูแม่งกระเด็น ดูดิว่าบ้าจะเบน เรียบร้อย <laughs> ตาย พูดใหม่ดิมันพูดว่าอะไรวะ นี่เอาหอกแทงตายดิดูดูมาจับยับจับจัน พูดอะไรมึงเนี่ย นี่นี่มาเยอะนี่เอาหอกแทงเอาหอกแทง มันจะจะบอกเจ้าเจ้าเย็น นี่กระถานี่เรียบร้อยเป็นไฟตายเจ้า ตัวอะไรอะนักดาบเรียบร้อยดิ เออ เรียบร้อยโดนคาถาตายเจ้านักดาบ <laughs> เป็นไฟเลย เป็นไฟเลยเมื่อกี้นี่คาเทอร์สีดอนยิงธนูสองอัน นี่แทงหน้าตาย นี่คาเทอร์ซีดอนแค่ตัวเดียวนี่นี่นี่ล้มล้มดูแม่งเฟี้ยงดาบหลบ slow motion นี่ยิงสวนกลับโคตรเท่ โหตัวระเบิดหืม ดูดูตัวเคียวแม่งพูดอีกแล้ว เรียบร้อยนักธนูตายสองตัว เรียบร้อยดิดูดูดูตัวบินแม่งดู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 แขนดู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 เลือดเลือดตรงปากดูดูดูยับจะเบนเอือกเรียบร้อย ดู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 ท่าตาย เรียบร้อยดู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 มือหลุดดูดูดูเลือดปากแม่ง เรียบร้อยดิ ดู <laughs> ท่า ดูแม่งยิง เรียบร้อยดิ ไม่ตายใช่ไหมมันจะจะยับจะเบ็นเรียบร้อยหายทั้งตัวเหลือแต่กระดูกเหลือแต่หัว ตัวตาจอเว่เมื่อกี้ตัวเขียวดูดูใจเอ็นแม่งเดินดูใจเอ็นแม่งเดินไอตัวร้ายตัวเนี้ยนี่เรียบร้อยตาย <laughs> ตอนเอาคนฟาดตายนี่อาวุธนี่อาวุธ ดูดูดูแม่งเฟี้ยงนี่ เรียบร้อยเหลือจากกระดูกไม่ได้เหลือจากหัวหัวไอ้เจ้าตัวเคียวดูเสียงแม่ง ดูเสียงแม่งดูดูใจไอ้ตัวร้ายนี่เรียบร้อยเอาคนฟาดตายสามตัว อาวุธบ้าง อาวุธเรียบร้อยกระเด็นสองตัวตาย มังอาจ นี่ทีนี้แม่งมองใจเอ็นดูแม่งเดินช้า ยิงสองนี่เรียบร้อยดิงโนอีกสองอันตายเจ้าใจเอ็นล้มแล้วแต่ยังไม่ตายนี่นินจามามาฟันหัวเมื่อกี้ตายเรียบร้อยหัวขาด ไอตัวนี้อีกแกไอตัวนี้แม่งเก่งว่ะ ไอตัวนี้แม่งเก่งไอตัวนี้มันบอกว่าขาดแล้วนะไอหัวหน้าทะเบียนต้องงานมันจะการฆ่าแต่ดีนะที่ลูกน้อง ทำให้ฉันฟื้นได้ เรียบร้อยมันพูดอย่างนี้ไอตัวร้าย เดี๋ยวมันจะเจอกับหัวหน้าสเปียตันเฮ้ย เฮ้ยมันมาอีกแล้วเหรอ แกแกมาอีกแล้วทำไม คราวแล้วนะแกทำกับสัตว์แสบมากนี่นี่ น้อยเนี่ย ฉันจะฆ่าเพื่อนแก ฉันจะฆ่าเพื่อนแกนี่นี่ทุบแม่งเลยนี่นี่กระเด็นไปดิน้อยนะ เอ้ยใครวะ อย่าทำอย่าทำหัวหน้าฉันนะ นี่ นี่ออกมาดินี่เพื่อนแกนี่หว่านี่จะฟันให้ตาย <laughs> จอก ไม่ไหวโคตรโคตร เรียบร้อยดิเอาฝาดฟันตาย ดูลอง อืม อืม ผมไปเฝ้าน้องเหรอ ทำไม
ยังยัง
เหรอ เอาบูนอนเหรออืม
ไปนั่งโต๊ะ
แบตมันไม่เข้าอ่ะ
เนาะ
เดี๋ยว ดูว่า อะไรอะไรวะ เอาแบตไม่เข้าอ่ะ แบตมันเข้ายากว่ะ แบตแม่งไม่เข้าเลยเนี่ย แบตแม่งไม่เข้าเลย ไม่เข้าช่างแม่งไม่ชาร์จแม่งเลย
เออนั่งโต๊ะ
แม่งหลวม แม่ง นี่นี่ อืมเรียบร้อยกระเด็น
ก็ต้องพูดมาคุยเขาหน่อยใช่ไหม
นอนเหรอ นี่เอาขวานแทงหัวใจเรียบร้อยตาย <laughs> กระเด็นเอาโล่เอาโล่ตบหน้า มันบอกว่ามาฆ่าเพื่อนเรา นี่มาดิ อืมอืม คืออะไร อะไรไปเล่นตรงนู้น เดี๋ยวออกมาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวออกมา เอออันนี้อันนี้เดิมนี่หว่านี่กระเด็น ดูดิจ้า นี่นี่ว่าเก่งเหรอคิดว่าเก่งเหรอนี่นี่เรียบร้อยกระเด็นก็ว่าโหดเหรอฮะ <laughs> กระจอก โคตรโหด มาดิมาดิเรียบร้อยกระเด็นคิดว่าเก่งเหรอมึงอะ มึงไม่ไหวโคตรโหดเลยฟันโคตรเก่ง นี่เรียบร้อยอืมคิดว่าโหดมึงอะคิดว่าเก่งเหรอมึงอะ นินจา ไม่ อย่าเพิ่งตายนะ อืม เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนินจาฉันขอโทษ น้อยนะมึงอาทำนินจามาทำเพื่อนรักของฉันนี่มาดิก็มาดิกี่ก็มาดิ มันโหดจริงว่ะอีนี่นี่ มาดิ มาดิก็ไม่โหดพอ อืม อืมไม่หืมโหดกว่าเดิม อ่ะอ่ะเดี๋ยวบอกเก่งไงเรา ดูแม่งมองดูแม่งมองดูดูหยิบระเบิด ลาก่อน นี่ก็ว่าเก่งเหรอดูแม่งมองดูแม่งมองดูมันหยิบระเบิด ลาก่อน เรียบร้อยดูปานแตกนะ ไปได้ดิ ดูแม่งมอง โอ้โหฝาหลุดไปแล้วไม่ ในที่ว่างโหดไม่เรียบร้อยดิแทงขาดูแม่งมอง ดูแม่งมองดูมันหยิบระเบิด เอาระเบิดเฟี้ยงแม่งนี่เรียบร้อยให้รูปปั้นแตก เดี๋ยวรูปปั้นแตกชนะ <laughs> อะไรวะมันมัน ชนะง่ายๆวะ ดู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  พูดภาษาอะไรวะ เรียบร้อยจบแล้ว
They may have won this time by their unity.
ดูมันพูดแม่ง แม่งมอง ดูใหม่นะ ดูใหม่นะดูมองนะดูมองนะนี่ตายดิ ดูกระโดดดูกระโดดแทงขาแม่ง ดูดูมองดูดูมองดูมองแม่ง อืมโล่หลุดดีโล่หลุด โล่หลุด นี่กระโดดฟันกระโดดแทงดูแม่งมองดูแม่งมองตบแม่งเลย ระเบิดไปกินเรียบร้อย จบ ลาก่อน แกก็แค่นี้แหละขอบครับ